จะไม่มีเลยนะตรงนี้จะไม่มีคน
ไม่มี
ใช่ตอนมาเที่ยวมันไม่มีคนเลย โอ้ขอบคุณบังมากๆเลย ประทับใจมาก
อืม
นี่ตรงนี้บางเดือนพวกมั้ง ที่พวกมานั่ง ตรงนี้ทำเยอะยังแต่ว่า
เยอะครับเยอะกว่านู้นไอ้สาว
เยอะกว่าไรแต่ตรงนู้นป้ามันฮีเดียวนะ
นี่ถ้าน้ำคืนสุดมันเข้าไม่ได้ใช่ไหม
เข้าได้ครับตอนนี้ ให้ระดับน้ำ
สุดก็มันอย่างเข้าได้ระดับน้ำนั่นน่ะ
อ๋อมันสุดแค่นั้นนะ
อืม
ทำนี่เข้าได้แต่นี่ก็เข้าได้
ตอนนี้น้ำกี่เม็ดได้ไม่รู้บัง
เอาตรงนี้ลึกกัน <laughs> ในถ้ำนี่ลึก
แต่กันนะ
เงียบสงบ
เงียบสงบเลย
สบาย
ส่วนมากเขาอยู่กันแต่ถ้ำลอดตรงนู้นไง
เออ
ตรงนี้มันอ้อมไง
ที่นี่ก็สวยนะ
ตรงนี้มันอ้อม
มันอ้อมมันล้อมโลก <laughs> ไม่มีใครมา
พี่เขาใจดีอ่ะเขาพามาเที่ยว
น้ำกำลังลง น้ำลง
ไม่ลง
ลงเที่ยวลง
น้ำลงน้ำขึ้นตรงนี้มันก็ผ่านได้เพราะถ้ำมันสูงไง อย่าไปชนเอาหินย้อยกันแล้วกัน